และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้ใช้จริงสาวสวยอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่ถือว่าเป็นตัวแม่เลยก็ว่าได้ค่ะวีเจมินนี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแพทค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ยังสวยเหมือนเดิมนะคะ วีเจมินนี่ที่ต้องบอกว่าเวลาที่เห็นผลิตภัณฑ์อะไรที่ต้องบอกว่าได้มาตรฐานเนี่ยต้องมีหน้าคนนี้มาการันตีทุกรอบ
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าทุกรอบเนี่ยเราจะต้องทดสอบทดลองเองก่อนทุกตัว
ค่ะ จริงๆใช่ไหมคือถ้าตัวไหนที่ถือว่าไม่ผ่านเกณฑ์เราก็จะไม่พูดใช่ไหมพี่
จริงค่ะ เราต้องบอกลูกค้าบอกว่าพี่คะขอโทษค่ะหนูแพ้ค่ะ
อย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะหนูขออนุญาตไม่รีวิว
โอ้นี่ไง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปัจจุบันอายุเท่าไหร่ล่ะคะคุณมินคุณมินนี่
อืม ปีนี้สี่สิบแล้วนะ
สี่สิบเท่าไหร่
โอ้ยรู้อีก <laughs> สี่สิบสามแล้วค่ะปีนี้
สี่สิบสามแล้วถือว่า
ค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยหน้าไม่ถึง แล้วก็ดูการดูแลตัวเองอ่ะดูแล้วยังไม่ถึงสี่สิบเลย
อืม ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
แต่วันนี้สี่สิบสามแล้วต้องขอเคล็ดลับแล้วค่ะว่าอายุสี่สิบสามแต่ดูพริ้งขนาดนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีตัวช่วยอะไรหรือเปล่า
ค่ะ ก็การดูแลตัวเองจริงๆไม่มีอะไรเนาะ ก็อันนี้เราทราบอยู่แล้วว่าทุกคนจะต้องทานอาหารให้ครบห้าหมู่หมั่นออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยคุณครูสอนตั้งแต่ประถมแล้ว
ว่า
ว่าต้องทำแบบนี้ให้ได้ แต่ว่าหลายๆท่านนะคะพอเราโตขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยชีวิตประจำวันหลายคนอาจจะเร่งรีบทานอาหารที่ไม่ค่อยเป็นประโยชน์พักผ่อนได้ไม่เพียงพอวิ่งออกนอกลู่นอกทางกันบ้างตามวัยนะคะ
อืม ค่ะ
อย่างบางคนแบบขี้เกียจออกกำลังกาย บางคนก็ปาร์ตี้เนาะบางคนก็ชอบทานเนื้อสัตว์เยอะนะคะ
อืม อืม
ห่างเหินในเรื่องของการดูแลสุขภาพหนึ่งอย่างที่คนไม่ค่อยดูแลก็คือเรื่องการขับถ่ายค่ะน้องแพท
ใช่จริงๆแล้วการขับถ่ายเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะคะแพทเคยอ่านหนังสือเล่มนึงเขาบอกว่า
อืม ค่ะ
หนังสือของคุณหมอพรทิพย์
อืม
คือไปผ่าศพเจอว่าคนนั้นน่ะเขาเป็นมะเร็งลำไส้เนาะแล้วผ่าไปอ่ะคือข้างในเป็นอุจจาระกองแบบมหึมาสิบกิโลหนักอยู่ในท้องอ่ะ
ค่ะ อืม อืมเห็นไหม
คุณพี่มิ้นคะถ้าวันนี้เรื่องการขับถ่ายเป็นเรื่องสำคัญเนี่ยตัวช่วยที่สำคัญก็ต้องดีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนะคะตัวช่วยที่สำคัญของเรื่องการขับถ่ายจริงๆไม่ยากเลยนะแล้วก็ไม่มีอะไรยุ่งยากในชีวิตของเราเลยก็คือต้องทานผักและผลไม้และน้ำเนี่ยให้เยอะแล้วร่างกายเราเพียงพอต่อวัยต่ออายุของแต่ละคนแต่ถามว่าทุกวันนี้เราสามารถทานผักทานผลไม้ทานน้ำเนี่ยเอารวมๆกันนะได้วันละเป็น
ค่ะ
ห้าหก กิโลไหมเราทำไม่ได้แล้ว
โอ้ทำไม่ได้และเป็นไปไม่ได้ด้วยที่คุณผู้ชมจะนั่งกินผักกับผลไม้
อืม อืม
ห้าหก กิโลต่อวันนะคะ
อืม ค่ะ
คือน้ำตาลก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะถ้ากินผลไม้ขนาดนั้นน่ะ
ใช่ค่ะแล้วบางคนแบบว่าอาจจะไม่ค่อยชอบดื่มน้ำเปล่าและ
อืม ถูกต้อง
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะก็เลยอยากจะบอกคุณผู้ชมว่ามันมีนวัตกรรมนะหรือว่ามีตัวช่วยนะคุณผู้ชมที่ช่วยทำให้ระบบการขับถ่ายของเราเนี่ยมันเป็นไปง่ายขึ้น
ถูกต้อง
ซึ่งวันนี้ขออนุญาตแนะนำเลย
ได้ค่ะ
อยู่ตรงหน้าของเราตรงนี้แล้วนะคะชื่อว่า Everest Fiber ซึ่งตัวกล่องเขาจะเป็นสีเขียวๆอย่างนี้
ดีงาม
เออนะคะเป็นไฟเบอร์ไฟเบอร์หมายความว่าอะไรมีผักมีผลไม้มีสารอาหารที่เป็นกากใยช่วยในเรื่องของการขับถ่ายได้เป็นอย่างดี
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะคนถ่ายยากนะคุณผู้ชมคนที่ไม่ถ่ายหรือคนที่ถ่ายไม่เป็นประจำสม่ำเสมอ
อ่า
คนที่ถ่ายเป็นประจำสม่ำเสมอแล้วสุขภาพเขาดีโดยที่เขาไม่ต้องพึ่งตัวช่วยเลยคืออะไรคือเขาต้องถ่ายทุกวันวันหนึ่งหนึ่งถึงสองครั้งแต่ถ้าคุณไม่ถ่ายหนึ่งวันสองวันห้าวันหนึ่งอาทิตย์ถือว่าผิดปกติอันนี้ต้องมีตัวช่วย
ใช่ ถูก
ถูกไหมคะและตัวช่วยตัวนี้มิ้นจะบอกเลยนะคะว่าคุณมั่นใจได้เลยว่าเขาปลอดภัยเพราะว่าอะไรด้วยสารสกัดที่มิ้นบอกไปแล้วว่ามีทั้งผักมีทั้งผลไม้มีทั้งไฟเบอร์มีอะไรบ้างนะคะมีอย่างเช่น
ค่ะ
acerola cherry มีส้มมีองุ่นมีชาเขียวนะคะมีกีวีมีเมลอน
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ ดีมากอันเนี้ย
นะคะแล้วมีทับทิมแล้วก็มีจริงๆมีสารอาหารในเนี้ยที่เป็นประโยชน์และธรรมชาติมากๆเลยยี่สิบสองชนิด
ใช่ค่ะ อันนี้ดีมากๆเลยนะสำหรับร่างกาย
อืม ค่ะ
นะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของ เอเวอร์ไนซ์ ต้องบอกว่าตอบโจทย์คนรักสุขภาพอยู่แล้ว
ใช่แล้วค่ะนะคะคือตัวเนี้ยจะบอกว่านอกจากจะมีผักและผลไม้มีไฟเบอร์ที่มันเพียงพอต่อการขับถ่ายของแต่ละคนในแต่ละวันในแต่ละวัยแล้วเนี่ยนะคะกินง่ายมาก
อืม โอ้ใช่
กินง่ายมากคุณผู้ชมมันง่ายยังไงรู้ไหมคือข้างในเนี่ยเขาก็จะเป็นซองๆ
ค่ะ
เทน้ำเปล่าจะแก้วสวยไม่สวยนี่เราไม่ว่านะคะแล้วแต่แก้วสะดวกที่บ้านเลยนะคะก็ใส่น้ำน้ำเปล่าที่เป็นน้ำเย็นก็ได้ไม่เย็นก็ได้นะคะก็ให้พอดีแก้วเทหนึ่งซองแล้วก็คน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 พอเขาละลายเสร็จปุ๊บไม่ต้องรอเขาฟูตัวนะคะเราไม่ฟูตัวค่ะเราเป็นนวัตกรรมใหม่แล้วนวัตกรรมใหม่คือเขาจะเป็นเหมือนน้ำผลไม้เลย
จ้ะ ค่ะ อืม คือจะไม่เป็นเหมือนวุ้นๆ
อ่า
ถ้าเราเคยกินไฟเบอร์สมัยก่อนเนาะ
ใช่
จะเป็นวุ้นๆ
อ่า
เป็นแบบหนักๆกินยากอะค่ะ
ใช่
เหมือนโจ๊กอะ
แล้วก็บางบ้านน่ะจะบอกว่าเป็นไฟเบอร์ในยุคเก่าอ่ะมันจะเป็นแบบทานไปแล้วมันจะเฝื่อนเฝื่อนคอเนี่ยกลืนยาก่หน่อยแต่อันนี้
ใช